สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนดึกๆเย็นๆช่วงนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ การลงทะเบียนรับเงิน สามพัน บาทในวันพรุ่งนี้นะครับ เผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์หรือ ไม่ได้มีโอกาสหรือพลาดโอกาสไปนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับ เงิน สามพัน บาทนะครับผม ก่อนที่จะไปรับฟังเนี่ย ผมอยากจะสอบถามพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า เอ่ออยากให้รัฐบาลเยียวยาอะไรเพิ่มอีกหรือไม่นะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ก็ใกล้จะ ปีใหม่แล้วนะครับ เผื่อรัฐบาลหรือ นายกนะครับ เห็นนะครับว่า พ่อแม่พี่น้องอยากให้เยียวยาอะไรอีกเนี่ย ก็อาจจะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้ก็ได้นะครับ ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามานะครับ ว่าอยากให้แจกเงินเยียวยาหรือเยียวยารูปแบบอะไรอีกอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังคลิปวิดีโอจาก Nation ที วี นะครับ เพื่อเป็นการยืนยัน เพื่อเป็นการสบายใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ว่าเขา เปิดให้ลงทะเบียนรับเงิน สามพัน จริงๆนะครับ ไปรับฟังกันเลยครับ
เอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ต้องถามคุณผู้ชมว่าพร้อมหรือยัง คนละครึ่งอ่ะ
ครับ
พร้อมหรือยังสำหรับใครที่พลาดการลงทะเบียนไปในรอบแรกนะคะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะเขาเตรียมให้ โอกาสในการลงทะเบียนครั้งที่สองแล้วนะคะ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ เดี๋ยวอีกสองวันได้ลงนะคะ ตอนนี้นะคะลงไปเว็บไซต์เดิมเลย ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ค่ะ คือตามรายงานเขาบอกว่าเขาให้ สิบ ล้านสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีคนที่ลงทะเบียนไว้ได้สิทธิ์เรียบร้อย แต่ปรากฏไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ค่ะ บางคนนี่ยอมสละสิทธิ์ส่วนตัว เพราะว่ามันจะมีโครงการช็อปดีมีคืนใช่ไหมคะ บางคนบอกไปใช้ช็อปดีมีคืนคุ้มกว่า ก็เลยสละสิทธิ์ไม่ใช้คนละครึ่ง เพราะถ้าใครใช้คนละครึ่งเนี่ยเขาใช้ช็อปดีมีคืนไม่ได้ นี่นะคะ บางคนสละสิทธิ์ บางคนลืมใช้ทำให้ถูกตัดสิทธิ์ค่ะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นสิทธิ์ใหม่เขาจะเปิดนะคะ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ จะเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้ายาวไปจนถึง ห้าทุ่มนะคะ ก็ลงทะเบียนกันจนกว่าจะครบค่ะ รอบสองที่เขาดีเดย์กันนะคะ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ด้วยกันจนกว่าจะสิทธิ์เต็มนี่ค่ะ เขาสามารถไปลงทะเบียนกันได้สำหรับใครที่พลาดสิทธิ์ในคนละครึ่งรอบแรก
อืม
นะคะ
ตอนนี้มีการชั่งน้ำหนักกันคุณสุภวรรณนะครับว่า
ทำไมฮะ
เราจะใช้คนละครึ่งหรือเราจะใช้ช็อปดีมีคืน
ค่ะ
ช็อปดีมีคืนเนี่ยยังไม่เปิด หรือเปิดเปิดลงทะเบียนไปแล้ว
คือไม่ต้องเปิดลงทะเบียนเลย
ไม่ได้เปิดลงทะเบียนคือได้หมดเลยได้สิทธิ์หมด
ช็อปดีมีคืนคือไปช้อปปิ้งแล้วก็ต้องขอใบเสร็จใบกำกับภาษีที่สำคัญต้องมีนะคะ
อืม
เพราะใบกำกับภาษีเนี่ยจะไปใช้ยืนยันในการลดหย่อนภาษีช่วงปลายปีชื่อเรานามสกุลเราต้องถูกต้องสะกดให้ถูกต้องด้วย
ครับ อืม ครับ ครับ
บางทีไปซื้อของคนอาจจะเยอะหน่อยก็ต่อแถวรับใบกำกับภาษีหน่อยแต่ว่ามันมีประโยชน์ในการใช้เป็นยืนยันว่าเราเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืนเขาให้ สามหมื่น
ผลดีก็คือเอาเงิน
สามหมื่นบาท
สามหมื่น บาทที่ที่เราใช้จ่ายไปเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้
ค่ะ ใช่ทีนี้ลดหย่อนภาษีเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าสัดส่วนที่เราต้องจ่ายภาษีแต่ละคนไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับฐานรายรับฐานเงินได้ในแต่ละปีนะคะ
คือถ้าเรามีรายได้เยอะ
อืม
มีรายได้มากก็ควรจะใช้ช็อปดีมีคืน
ค่ะ
นะเพราะจะได้ลดหย่อนภาษีแต่ถ้าเผื่อเราจะต้องเอ่อเรารายได้พอปานกลางและเราต้องใช้จ่ายทุกวันทุกวันเนี่ยให้ใช้
ใช่ คนละครึ่ง
ตัวของคนละครึ่ง
คือใครที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพนักงานที่เป็นไม่ต้องจ่ายภาษีอ่ะคนที่ไม่ต้องจ่ายภาษีอ่ะแนะนำให้ใช้คนละครึ่งหรือว่าใครที่เป็นฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะเกษียณต่างๆเนี่ยให้ใช้คนละครึ่งจะคุ้มจะคุ้มกว่านะคะเพราะว่าเราจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐจ่ายครึ่งหนึ่งโอ้แม่ค้าแม่ขายนี่ชอบมากเดินไปตลาดนัดเนชั่นเรียกกันใหญ่เลย
ครับ ครับ ครับ
รับรับคนละครึ่งนะคะร้านเราก็รับ
ติดป้ายที่หน้าร้านเลย
ใช่บางคนเรียกเลยไม่ต้องติดป้ายแล้วเรียกเลยเราก็โอ้ยร้านนี้รับดีจัง
ครับ
ยอดขายก็เพิ่มด้วยนะคะ
ครับผมก็ได้ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งรอบสองล่าสุดนะครับและแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มเติมอธิบายให้ฟังนะครับเผื่อใครยังไม่เข้าใจนะครับผม รายงานคนละครึ่งรอบสองความเคลื่อนไหวล่าสุดของมาตรการแจกเงินเยียวยา สามพัน บาทและอัปเดตแอปเป๋าตังแบบละเอียดนะครับ ความเคลื่อนไหวของมาตรการคนละครึ่งเนี่ยเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศนะครับบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนและช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ร้านค้ารายย่อยโดยรัฐเนี่ยจะช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่านแอปเป๋าตังซึ่งสามารถใช้ได้ไม่เกินวันละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือเต็มวงเงินก็คือ สามพัน บาทนะครับตลอดโครงการเลยนะครับมีเป้าหมายโครงการเนี่ยอยู่ที่ สิบ ล้านสิทธิ์นะครับ หลังจากที่เปิดลงทะเบียนรอบแรกจนเต็มสิทธิ์ไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับกระทรวงการคลังเนี่ยได้ดำเนินการประมวลผลผู้ไม่ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งหลังจากครบกำหนด สิบสี่ วันที่ต้องจ่ายเงินนะครับในโครงการเพิ่ม ขอไปครับเพื่อนำมาลงเปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์อีกครั้งนะครับในคนละครึ่งรอบสองก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยมีการแจ้งสิทธิ์และการลงทะเบียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งจุดสาม ล้านสิทธิ์นะครับดังนั้นนะครับ ก็กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับก็คือสำนักข่าวที่ผมอ่านอยู่นี่นะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับได้ทำการรวบรวมรายละเอียดและข้อมูลเกี่ยวกับการลงทะเบียนรอบใหม่รวมทั้งรายละเอียดที่จำเป็นในการใช้สิทธิ์สำหรับโครงการดังกล่าวเนี่ยโดยแยกเป็นประเด็นดังนี้นะครับ อันนี้เดอะแบงเอ่อขออภัยครับกรุงเทพธุรกิจเขาได้แบ่งออกมาให้เรา ชัดเจนนะครับอธิบายไว้ชัดเจนนะครับผมก็นำมาอ่านให้ฟังขอบคุณไว้ด้วยนะครับ ก็คือเหลือสิทธิ์อีกไม่ต่ำกว่า สองจุดสาม ล้านสิทธิ์นะครับ เรื่องนี้นะครับ เอ่อคุณพรชัยนะครับที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินเนี่ยและสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังนะครับเปิดเผยว่า จากการตรวจสอบสิทธิ์คงเหลือจากผู้ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยและผู้ไม่เริ่มใช้สิทธิ์ภายในวันที่กำหนดก็คือ สิบสี่ วันนะครับณข้อมูลเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับพบว่ามีสิทธิ์ที่จะนำมาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียน ในรอบที่สองเนี่ยนะครับจำนวน สองจุดสาม ล้านสิทธิ์นะครับ ต่อมาใครบ้างที่ลงทะเบียนไม่ได้ล่ะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะก็คือสำหรับ คุณสมบัติ ของผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนเนี่ยร่วมโครงการในครั้งนี้นั้นมีอยู่สองเงื่อนไขด้วยกันนะครับก็คือต้องไม่เป็นผู้ที่เออไม่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาก่อนเลยนะครับหรือ เป็นผู้เคย เป็นผู้เคยลงทะเบียนแต่ไม่สำเร็จนะครับจึงถือเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะครับ ขณะเดียวกันรายละเอียดอื่นๆเนี่ยร่วมพิจารณาคุณสมบัติด้วยก็คือ หนึ่งนะครับเป็นประชาชนสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็สองมีสัญชาติไทยและมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับสามไม่เป็น ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับซึ่ง ได้รับสิทธิ์ของโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ และสี่นะครับ ผู้ได้รับสิทธิ์นะครับและใช้สิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งเนี่ย จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการมาตรการช็อปดีมีคืนได้แล้วนะครับ คำถามต่อมา ยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังอย่างไรนะครับ ก็สำหรับโครงการคนละครึ่งรอบสองเนื่องจาก เงื่อนไขในการใช้สิทธิ์นั้นจะต้องใช้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับโดยจำกัดยอดใช้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันนะครับ จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหรือ เอ่อ สามพัน บาทเนี่ยตลอดโครงการโดยวิธียืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังสามารถทำได้แปดขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับเลือกที่ G Wallet ยืนยันตัวตนนะครับ สองนะครับกรณีลงทะเบียนแล้วให้เลือกเข้าใช้งานที่หน้า G Wallet ยืนยันตัวตนนะครับหรือกรณียังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับให้เลือกลงทะเบียนก่อนนะครับที่ G Wallet กับโครงการนะครับ แล้วก็จากนั้นกดยอมรับข้อตกลงนะครับผม สี่ ยืนยันด้วยบัตรประชาชนนะครับกรณียืนยันด้วย ธนาคารกรุงไทยนะครับต้องทำการระบุพินหกหลักนะครับ แล้วก็ข้ามไปขั้นตอนที่หกได้เลยนะครับ ต่อมาขั้นตอนที่ห้าก่อนนะครับ สแกนและกรอกข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็หกยืนยันรหัส โอ ที พี นะครับก็หมายเลขจะโอเอ่อจะส่งหมายเลขมาที่เบอร์โทรเรานะครับ แล้วเจ็ดก็สแกนใบหน้าเลยนะครับผม แล้วก็ตามด้วยยืนยันตัวตนนะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ จริงๆไม่มีอะไรยากเลยนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องหรือคนแก่อะไรก็ไม่เข้าใจหรือยังไงก็ไปให้ทางธนาคารทำให้ก็ได้นะครับหรือลูกหลานของเราก็ได้นะครับไม่ยากเลย ต่อมาหากไม่สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันได้หรือยืนยันตัวตนไม่ผ่านเนี่ยนะครับผู้ลงทะเบียนสามารถยืนยันตัวตนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สีเทานะครับรุ่นใหม่ของธนาคารกรุงไทยได้อีกช่องทางหนึ่งก็ได้โดยนะครับ ขั้นตอนก็คือเปิดแอป Google Map นะครับพิมพ์ เอ ที เอ็ม กรุงไทยยืนยันตัวตนเนาะ สองนำบัตรประชาชนเนี่ย ไปทำการยืนยันตัวตนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยนะครับ จากนั้นให้กดเลือกเมนูยืนยันตัวตนนะไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม นะครับตรงนี้นะครับสองยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชน สามยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตนนะครับ สี่เสียบบัตรประชาชนรอระบบตรวจสอบข้อมูลยืนยันตัวตนของของท่านเนาะ แล้วก็สุดท้ายเมื่อระบบตรวจสอบเสร็จจะนำบัตรประชาชนออกมานะครับและดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นอันเสร็จสิ้นครับผม ตรงนี้ก็เหมือนจะซับซ้อนนะครับ ต่อมาคำถามต่อมาสินค้าอะไรบ้างที่ไม่ร่วมมาตรการคนละครึ่งนะครับ ก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ยาสูบและบริการต่างๆนะครับสลากกินแบ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอ่อหรือโทรสอบถามร้านค้าว่าเข้าร่วมโครงการหรือไม่ก็ได้นะครับโดยสินค้าที่เข้าร่วมมาตรการดังกล่าวเนี่ยมีอยู่สามประเภทก็คืออาหารเครื่องดื่มและสินค้าทั่วไปนะครับขณะที่สินค้าที่ไม่ได้เข้าร่วมรายการเนี่ยก็ตามที่ผมบอกนะครับสลากกินแบ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ยาสูบและบริการต่างๆนะครับ โดยต้องไม่ลืมว่าเมื่อลงทะเบียนและได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้รับสิทธิ์แล้วนะครับภายใน สิบสี่ วันเนี่ยท่านจะต้องยืนยันสิทธิ์หรือใช้สิทธิ์นั้นๆเลยนะครับถ้า สิบสี่ วันผ่านไปแล้วไม่ใช้สิทธิ์เนี่ยจะเสียสิทธิ์ทันทีเลยนะครับก็อดรับเงิน สามพัน บาทนะครับผม แล้วก็ไม่สามารถลงทะเบียนใหม่ได้อีกเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันนะครับ เหมือนเดิมครับถ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้หน่อยนะครับแล้วก็พิมพ์พูดคุยกันเข้ามาได้ใต้ YouTube นี้เลยนะครับว่าอยากให้รัฐบาลเยียวยาอะไรเพิ่มอีกนะครับเยียวยาในรูปแบบไหนนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้คลิปวิดีโอเย็นนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ฝันดีครับสวัสดีครับ